อ่ะช่วงแรกก็ถือว่าฟังเสียงลำเสียงแคน ฟังสบายสบายตามสไตล์หมอลำกร หมอลำกรก็คือหมอลำแคนนี่แหละแม่เข้ามาประยุกต์ก็คือเอามาประยุกต์ใส่ดนตรี ให้มีความมวลความซื่นขยับขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งครับเอาช่วงแรกแหกมา ขออนุญาตไหวว่าย่อคู่เป็นหลักการธรรมดาสะก้อนคุณแม่ โอลาโน เอาละนี่เจ้าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง แล้วหานิวากุกุสันโทโกนากามาโนกัสสโปโกตโมแล้ววาเสียเรียเมตโย ล้วนแต่นอพุทโธจงมาปกมาบัง สาธุคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ถึงคุณศีลคุณท่านอยู่ในวัดในวา ให้เดิมแม่มาปกมาคุ้มให้มาคุมมาบังให้มากัง มา เลื่อมในวัน นี้ โอ ละโน นอคุณ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อขอพระประทานอภัยไว้สักก่อนออกบ้านตั้งแต่วันที่4 ตุลาแม่ โง่เข้าบ้านเทียเดียววันที่18หลังจากวันที่18กลับมาวันที่19เง่าจะละหอดเมื่อนี้เสียงอาจสีแหบสีแหงแน่จักหน่อยเด้อแม่เด้อ เอาละนี่เจ้าอาสาตัวเด้อกะขอนมนำนิ้วถวายวาดปังคมขอให้สมใจเนื้อผู้ที่มาลำลองขอให้เสียงของข้าได้ยินไกลไปทั่วไปยินอยู่ป่าลิงเหลี่ยมพอลง สาธุเด้อขอให้คุณนุ่งเจ้ากูว่าผู้สอนสั่งขอให้มาแหลมกังละโตกาบุญลำละนำทั้งกะพอได้ทำยาพาสาธุเด้อขอนักปันเจ้าผู้ดิ่งเรียมพอดามองละสมองกองข้าจะเววไว้ไรเรียน แสดงว่าบ่ได้ล่ำดีตัวมือนี่ <laughs> แสดงว่าออกบ้านถือย่ามอยู่ ของแค้นคือของไม้ เอาไม้แค้นมอนิเตอร์ข้างหน้าเอาขึ้นได้เด้อครับ ให้มันหมานจังสีเบิดขึ้นเด้อแม่เด้อ อาลานี่เจ้าสาธุเรกะขอนมน้ำนิ้วถวายบาทบังคมขอให้สมใจนึกผู้ที่มาลำลองขอให้เสียงของข้าได้ยินไกลไปทั่วไปยินอยู่ป่าลิงเลี่ยมพอลง สาธุเรขอให้คุณหนูเจ้ากูว่าผู้สอนสั่งขอให้มาเลื่อมกังละโตขาพุนลำนำทางข้าพอได้ทำยาพาสาธุเด้อข้าขอนักปัดเจ้าผู้เรียงเลี่ยมพอระมองละสะมองกองข้าจะแววไว้ไรเลียนเหมือนนั้นละวนนาที่แม่นผู้ใดริวเรียนริวสาธุเด้อลำอยู่วัดกายให้เป็นกรรมลำในถ้ำกายให้เป็นมันลายมาหงกับพญาไว้ใส่สองละสะเดือคุณเอ่ยหายสมองผู้กาพญากาเสียมแหลมไปได้ยินเป็นลำกะบากนั้นลำหนักเอวสาธุเด้อขอให้คิดนอบดอกกระป๋องเก่าสู่เสียบังขอละความยินมันคูณพระทั้งกังเหลี่ยมมาเทียมอยู่กายนี้เวียนห่างไกลขอให้ได้สมดังใจปองขอให้ได้สมดังใจปองให้สมองข้าอะไรผู้เดินป่าบำตุมจริงยาได้มีค่าของผู้แนวได้จัดจางเจียงเด้อแม่จังใดกันในผู้ไรเลี้ยวบอนถอยตั้งหัวขี้เนกันยันพระต่อยต่ำขึ้นคนให้เดิมเมลามาสูงกว่าเขาผู้ที่มาลำลองละสมองกองกากะใบผ่านมาเดียนะคนเด้อแม่คนในเดียนดงแต่ผู้คงกวงกะบ่ปานนับแต่ดันผู้ขันในแข้งทางใดนับแต่ดันผู้ขันแข้งทางใดบ่นั้นเด้อมีเกินหมอนั้นเลี้ยงกันลำลองละพระคุณโนจะผู้เทียมไก่ยาเดียห่างก้อยมาเลี่ยมกังตัวขาผู้ลำ เอาหันนี่มือนี่เป็นวันเต้าเอาบุญคุณพ่อคุณมาซองเนี่ยเต็มกว้างกว่าสนามคนไหลมาจากน้ำห่วงโฮโซบุญด้วยแต่คนของผมผู้ที่ลำวันนี่หมอลำดีจะมาแล้วพวกคนแซวเนี่ยดังรอคอยฟังเก่ามือคอยจองใส่บุญว่าจ้างผมแม่นได้แล้วเท่าแก่กะดีใจแม่นไผ่ไผ่ที่กะยินเนียนยกโลไปหาถึงที่ได้เห็นว่าคนโกพวกโคลำซ้ำมวลสมควรเด้อพี่น้องมาแล้วเจียวฟังคักคักเด้อพวกเจ้ามืออื่นเสียนใดสีเด้อพอเสียใจภายหลังผู้ที่ฟังลำน้อยไผได้ฟังลำข่อย10 ปีก็บ่เปิดบุญเด้อแม่บุญจะเกิดจังอพอเห็นข่อยเทียละยามผู้มาฟังอยู่นี่ไก่เนี่ยบุญไหลผมนั้นเด้อละมาคิดเสียใดผู้บ่เห็นนอดคนบ่ได้ยินคำเบา อีกจากน้อยไก่ตัวหมูเจ้ากลับขึ้นเมื่อเปลี่ยนละผู้อยู่เฮียนกายพอเห็นสู่คนไปเล่นโนได้มาพบมาพ่อหลุดพ่อแม่บุญตาละจะมาฟังสัพพุทธิเร็วปีนี้เรียนลันที่ละผู้ปีละคังฟังกันจะได้ปากกินบึงเด้อบึงยาเก่าสันหันอาฟ้าผลละทนถูกสันแดดกันเผาหัวอดทุนดื้ออดเสียวโตลาผู้แลนซ้ำปานมาพากันไปหาขาเยี่ยวขึ้นเบือนคำนี่ละพ่ออยากได้ผมมาลำละพ่อหนูพองไว้เอาเอิ้นจังพองขอจนตาสวดแม่นมองรอออดไว้จนเบิดนี่ละออกดื้อลุงออกจนเฮ็ดพอแห้งจะได้ลงคำว่าบาดนี้สมใจเจ้าละนอละนายขันอย่างละกะมักก่อนได้บ่ลำไม่บ่กินละทุกสิ่งได้ว่าไปเมิดให้คุณฮีหรือแม่ละทุนว่าลำวันนี้ผู้ใดดีละบ่แม่นเฮตึงกษัตริย์ยาพอเอาละนอนนี่สิดีให้ซ้ำใดสิดีให้ซ้ำใดเก่ง ขอบคุณเด้อเจ้าภาพวันที่10 มีนาแม่นบ่แม่ ทั้งบ้านนนเพชร โอ้ยอยู่ไกลๆกันเด้อแม่เด้อวันที่10 มีนาพุ่นละปีหน้าฟ้าไม่พุ่นละแล้วเขาแล้วน้ำไปพ่อกันเนาะโอ้มาหลายคนบ่แม่ มาสองขั้นรถปฏิโอ้ยอ่อนซ่อนขอบคุณขอบคุณหลายๆเพิ่นมาฟังไว้สักวันขันล่ำดีเพิ่นกระจายไปล่ำพะนะเพิ่นว่าขันล่ำบ่ดีเพิ่นจีขีนบ่ เพื่อนว่าให้ข่อยเครื่องหนึ่งให้หมอลำไฟยิ่งเครื่องหนึ่งให้ไม้แค้นเครื่องหนึ่งแหละท่อนเหล้าเครื่องหนึ่งผ่อนเอาไป
โอ้
ใบ50ท่อนจะไหนเอาจัดแจงมาดูพี่
มันสิยากอีหยังเพิ่นให้มา50ข่อยก็สิทอนให้หมู่เจ้าเอาไปปันกัน
เจ้าว่าท่อนเหล้าติ10 บาท
10 บาทก็อยู่ในนี่นะหมู่เจ้านั่นล่ะเว้าเลี้ยงเลขไปสิเก่งปันข่อยเด้อ
โอ้ที่โอ้ผู้ละ10 บาทแม่นปะ โอ้ยมาเสียเปรียบคนทนมวยเลยเนาะ ฮะเอาไปน้ำข่อยก่อน โอ้ยผู้ใดใบกับผู้นั้นละเว้ยเงินก็ได้ เอาละเพราะฉะนั้นแล้วถือว่ายกแรกแหกหมานไหวอ้อยกคู่เป็นหลักการธรรมดาสากลละสิทธิ์น้ำพอก่อน้ำคู่เลี้ยนล่ำก็ต้องมีคู่จีกับปูก็ต้องมีวาดปูศาสตร์ต้องมีเหลี่ยมมีลายเพราะฉะนั้นแล้วธรรมดาดอกแม่เพิ่นว่าเจียมผีเฒ่าเจียมเจ้ายืนอย่าเฝ้าบืนตัวเป็นคนผู้น้อยกันสิโศกสิต้อยต้องมีคู่มีบา เอามีหยังสีท่อนบ่แม่นติ
อันนี้อีแม่คอยเอาโอ้ยไม่ก็ได้เนาะ
มาสิอุ้ม
อันนี้แม่คอยเอามาให้ว่าหมูเจ้าแบ่งบ่ทอกันแม่คอยก็เลยว่าเอามาให้คอยแน่
ตี โอ้ยตี บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังถือว่าสามัคคีสามัคคณานังตับปสุขขังอันดีเลิศเอาหมอแค้นว่าไปต่อเฮาหอดใส่ละผู้กวนล่ำกระไดข้าเอาตังเงินเดี๋ยวล่ำเลยๆเจ้ามาให้เด้อแม่เด้อ โอ้ยสินกระโปรงแม่ ลืมเหลียวเบิ่ง
วันหมอลำท่องเปลี่ยน
อันนี้บัตรใบแท้เป็นหมอลำท่องหกว่าเป็นหมอลำท่องแปดเนี่ย เพิ่นว่าจำพี่เฒ่าจำเจ้ายื่นอย่าเฝ้าผืนตัวเป็นคนผู้น้อยกันสิสุขสิต้อยต้องมีครูมีบาต้องกราบไหว้เบ้าหาเถิดทุนมันจังแม่ละธรรมดาดอกแม่ลูกเต้าลืมคุณพ่อคุณแม่เพิ่นว่ามันบ่ดีลูกเสียลืมคุณครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามันบ่ถูกเหตุหน้าก็ต้องเบิ่งเขาปลูกว่ามีหน่อยมีหลายคนดีไปใส่ก็บ่ตายดอกน้อแม่คนดีไปใส่ก็เบิดตั้งแต่หมู่อย่าเฝ้าเป็นคนรู้ผิดเหตุผิดข้องให้ไปตามทำนองอาจารย์สอนอาจารย์บอกจะเป็นคนปอกหลอกว่าบ่มีอาจารย์เพิ่นว่าเรียนน้ำพอเพิ่นว่าก่อน้ำคู่ผู้ใดรู้ผู้นั้น ได้เถิดทูนไว้จังแม่น ดี และคุณครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์หูจักนั่นจักนี่ทุกๆอย่างบ่เคยเสียส่วนผู้ขาบ่แม่นศิษย์ลืมครูสิเถิดทุนบูชาไว้บ่คือคนบางคน เพิ่นสอนมาได้ดีแล้วลืมความหลังบ่ตั้ง เทียง ลำจนมีสื่อเสียงจากไปสอนไว้แต่เขาวัดความเมาเพิ่นอยู่ดาวส่วนตัวผมอภินันท์น้อยดาวเหนือบ่เคยคิดก้าวเราดูถูกเสียหายสาธุเด้อพ่อคู่สังวาลย์น้อยดาวเหนือพ่อคู่จรุนน้อยดาวเหนือแนมน้ำสองทางน้อยแจ้งไอเป็นแสงเทียนไตเป็นแสงไฟแจ้งสว่าง ไอ้ ครูบานำทางเป็นแสงไฟโนสอง แจ้ง ให้ลำลอง เมียนลามวนดี ลำลองเมียนลามวนลาย ด้วย เรนโน เปเร โอ้ยน้อยน้ำยกไปเหนือเก่าเท่าไปเหนือเสียลูกเต่าบ่ลืมคุณพ่อคุณแม่ผู้เลี้ยงมาพ่อใหญ่บ่ลืมคุณครูบาอาจารย์สาธุเด้อมื้อนี้ผู้ใดมาฟังลองฟังล่ำมาพี่นั่นหน่อยดาวเหนือให้หลงมักหลงหักหมอลำกับหมอเขียนเบิดสุขคนเด้อสาธุ เอายกแรกแห้งมันซาว่าเป็นการนั่นว่าเป็นประโยชน์4-1-1ไอ้ว่าแค้นบ่เนี่ย เป็นเจ้าไหนเนาะพ่อเราพ่อเบียร์เราไปนอนอาหารกระได บ่ท่านพ่อติ เอาอันนี้บ่ซ้ำนี่สาก่อนนอนละไหนบ่ซ้ำนี่สาก่อนเด้อลุงจุงก่อนหลังละผู้ปังมันยืน อันนี้ละผู้จุงก่อนหลังละผู้ปังมันยืนละเดินไปนะกว่าละมาต่อเดินไปนะกว่าละมาต่อเอาละโนเอาละโนอันนี้ละพังบันบอนเดินโอมเจ้าเอ๋ย เอาอันนี้พอวันแล้วย้อนระยะเดินจ่อเชตัดดอนดงนาปานาโมพันสันละบักนั้นดันเดือละเว้นเดินขอดาโมเมาเก่ายาละเรื่องพระโคสาจันอันนำมูเก่าเลียวบาเทวดันดงดันในนินท่านครั้งนั้นสะบแตกกายสมุดหนังสือให้ไหลสุนลุ่มดันลุ่มดันลุ่มพันเรือจินทะเลจินพันปีนจักว่าหนังสือจีนมันละกำได้ไปใหญ่สนจมฟังละประโยงอย่างดันนโมอ่านคงสันดวงจากสู่ไตยานไฟอาจารย์ลงตังหนังสือจมวังวาลงละวังวังวัง หนังสือจมวังวาลงวังวังวังปานนุ่นสวบจำตีได้เกิงกลางลาพนอกจากนั้นแม่นสร้างขึ้นฟังคนมาจังได้เป็นน้ำมูมูโตลมเก่ามูโตลมเก่ากุศลสันเต่าคนมาเก่าเนี่ยข้าวนั้นแล้วนั่นละฟ้าซองแจงแยงด้านตะบนดังเมืองอันนั้นถึงเมืองเวสาลีเจ้าเศรษฐีทำบุญทรงพระสารสั่งถึงมองไปกะละถึงมองไปกะทะเลปังวังวังนั่นน่ะนั่นเด้อนะโมโมโลใจสู่โมโลมกับลมยันยำปุรีเรียนเลียนไหลไว้ไว้เตียงยังเยเดินยังไว้แขนเลียบไปตามทางเลียงเลียงลาผู้เกียงกำกอละลุ่นสอนยังวอนสุนท่านล้านอยู่สอนลมสอนสอนสับสาลตีมาลากาผู้หับลงกลางน้ำคุณสันรู้โรแม่นเลยกามาลูตามปอดปูงและนั้นแล้วเฮละฟองฟาดปงนางนองสองดูเต็มเป็นบ่อรูปคู่ในมูนามูสับปายับเดินน้ำจันกันมาทั้งเจ้ามีก่อนไม่ไม่เจ้าตานาโมโตบายันตะกาเกินก่อนก่อนแก่ว่าจะไหน บัดนี้ได้บัดนี้ได้โยกยังเดินไกลเห็นพระไพ่พันผัดป่าตานริมบ้านสาลาเดือลานหน่อยทางน้ำมัวเจ้าต่อเห็นตะยอดพอว่าผู้ใดพ่อนั่งเอาสีหน้านวลมวนมวนไว้ก่อนตอนนั้น แล้ว